มากันที่เจ้าแม่พรีเซนเตอร์กันบ้างนะคะ อย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองค่ะคุณผู้ชม มีหลายคนคิดถึงผลงานละครของเธอแล้ว ล่าสุดมีเรื่องใหม่แล้วจ้ากำลังถ่ายทำละครเรื่องสิเน่หาส่าหรี คือวันแรกที่มาเข้าฉากเนี่ยก็สร้างความดีใจให้กับใบเฟิร์นเพราะดูสิคะเขาต้องใส่ชุดส่าหรี คือเจ้าตัวแบบชอบปลื้มมันสวย แล้วก็ยังได้เจอกับนักแสดงคนอื่น ๆ ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริชชี่อรเนตที่เล่นเป็นน้องสาวนะคะ นี่น่ารักมาก รวมไปถึง 2 นักแสดงรุ่นใหญ่ด้วยนะคะ พี่ใหม่ณัฐฐาค่ะ รวมไปถึงอีกหนึ่งคนที่เรากลัวเหลือเกิน พี่พิมพิมพันธ์ค่ะ
อ๋อโอ้
โอ้โห สวมบทบาทอะไรปั๊บนี่คือเข้าถึงบทบาทมาก ๆ แต่ทีนี้เจอนักแสดงหลายคนตั้งแต่วันเข้าฉากวันแรกค่ะ แต่ปรากฏว่าไม่ได้เจอพระเอกอย่างหนุ่มชอนจินดาโชติมาเข้าฉากด้วยอ่ะใบเฟิร์นรู้สึกยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
วันนี้ก็เป็นคิวแรกของเฟิร์นเองค่ะ ได้เปลี่ยนหลายชุดเลยค่ะได้ใส่สาลีด้วยค่ะ ก็ดีใจไม่คิดว่าจะได้ใส่ตั้งแต่วันแรกเลย ซึ่งชุดสาลีนี้ของเฟิร์นก็จะไปยาวๆอีกหลายที่เลยค่ะ ได้ paint มือด้วยสวยมาก แต่ว่าเสียใจไม่ได้เจอพระเอกนะคะ แต่ว่าพี่ชอนก็มี direct มาให้กำลังใจ บอกว่าสู้ๆนะสำหรับวันแรกเขาติดถ่ายงานเดี๋ยวจะตามมายังไงก็รอติดตามสิเนหาสาลีนะคะ ไม่ใช่แค่ชุดเฟิร์นที่สวยชุดพี่ๆหลายๆคนสวยมาก ทุกอย่างจัดเต็มไปหมดทุกรายละเอียดเลยค่ะฝากด้วยนะคะ
ได้เลยจ้ะ
อ๋อ
โอ้
พี่ฟิวรับได้เลยจ้ะ
ใช่ครับ
รอติดตามน้องด้วยเพราะว่าเสื้อผ้าหรือฉากหรือน้องใบเฟิร์นที่เอามาให้ดูวันนี้เนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ
ครับ
เดี๋ยวรอละครออกปั๊บจะได้เห็นความสวยงามของทั้งนางเอกแล้วก็นักแสดงทั้งเรื่องรวมไปถึงเสื้อผ้าด้วยสิเนหาสารีนะคะ